ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กลิ่นความรุ่งเรืองโชยมา เซอร์จิมแรดคลิฟเล็ง 5 รายผอ.กีฬาใหม่หากครองแมนยู เซอร์จิมแรดคลิฟอภิมหาเศรษฐีชาวอังกฤษล็อกเป้า 5 รายชื่อที่หวังจะนำมาทำหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่หากสามารถซื้อหุ้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ หลังจากที่มีรายงานว่าชีคยัสซิมแห่งกาตาร์ตัดสินใจถอนตัวจากการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดทำให้แรดคลิฟซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเคมียักษ์ใหญ่อย่างอินออสเตรียมยื่นซื้อหุ้น 25% ของ Red Devil ด้วยเม็ดเงินจำนวน 1,400 ล้านปอนด์ เหตุผลที่อภิมหาเศรษฐีอังกฤษต้องทำแบบนั้น เนื่องจากเขารู้ดีว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมชาวอเมริกันไม่คิดขายทีมจริง จึงทำให้เขาพร้อมซื้อหุ้นก้อนเล็กเป็นบันไดขั้นแรก ก่อนพยายามหาทางเทคโอเวอร์สโมสรในอนาคต ถ้าหากเซอร์จิมทำตามเป้าหมายแรกได้สำเร็จ งานนี้คนที่จะโดนผลกระทบอย่างจังก็คือริชาร์ดอาร์โนประธานบริหารและจอห์นเมอร์เทอร์ ผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งรายหลังนี้มีแววโดนปลดสูงมาก จากรายงานของเดอะไทม์สื่อดังในอังกฤษระบุว่าแรดคลิฟมีชื่อผอ.กีฬาคนใหม่เอาไว้แล้ว 5 ราย ได้แก่พอลมิเชลอดีตผอ.กีฬาสโมสรโมนาโก ตามด้วยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและจูเลียนวอร์ด 2 อดีตผู้อำนวยการลิเวอร์พูล ส่วนอีกรายคือชองโครดบลอง ถือเป็นบุคคลที่คุ้นเคยสำหรับแรดคลิฟโดยเมื่อเดือนธันวาคมปี 2022 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง CEO อาณาจักรกีฬาขององค์กรรวมทั้งทีมฟุตบอล รักบี้ ฟอร์มูล่าวัน จักรยาน และการแล่นเรือเป็นต้น ตบท้ายด้วยแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกับแมนยูสมัยที่เอ็ดวูดเวิร์ดดำรงตำแหน่งรองประธานบริหารผีแดง โดยเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่รู้ลึกวงการลูกหนังอังกฤษเป็นอย่างดี แต่ถ้าแมนยูไนเต็ดอยากได้ตัวคงต้องจ่ายค่าชดเชยก้อนโตให้กับสาลิกาดงเลยทีเดียว ขยาดกลุ่มอำนาจเก่า หุ้นแมนยูมีช่วงดิ่งลงถึง 22% หุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหุ้นนิวยอร์กเคยมีช่วงหนึ่งที่ราคาหุ้นลดลงมากสุดถึง 22% ในการเปิดตลาดเมื่อวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ในช่วงไม่กี่วันมานี้เกิดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนาคตของแมนยูไนเต็ดอย่างมาก หลังจากชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีถอนตัวจากการที่จะเทคโอเวอร์ปีศาจแดง ในขณะที่เซอร์จิมแรดคลิฟคู่แข่งหลักของนักธุรกิจจากกาตาร์กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบอร์ดบริหารของทีม ภายหลังเขาเปลี่ยนแผนมาเป็นจะเข้าถือหุ้นก่อน 25% เพื่อเป็นการปูทางไปสู่การเทคโอเวอร์ทีมจากตระกูลเกลเซอร์ในภายภาคหน้า ทั้งนี้ช่วงที่ราคาตกลงถึง 22% นั้น มันส่งผลให้มูลค่าในตลาดของแมนยูไนเต็ดหายไปถึงราว 600 ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยถึงแม้หลังจากนั้นราคาจะฟื้นกลับขึ้นมาบ้าง แต่แผลมันก็ยังใหญ่พอ จนทำให้พอถึงเวลาปิดตลาดนั้น มูลค่าลดลงรวมแล้วราว 170 ล้านปอนด์ ด้านรูสมูนผู้อำนวยการด้านการลงทุนของ AJ Bell บริษัทที่ให้บริการแพลตฟอร์มการลงทุนออนไลน์และบริการนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์กล่าวว่าเรื่องในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์จะยังเป็นตระกูลเกลเซอร์ต่อไปราคาหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดิ่งลงอย่างมากนั้นเป็นการสะท้อนถึงความผิดหวังที่ดูเหมือนว่าการขายขาดทีมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ สื่อแฉเกลเซอร์ฉุนท่านชีคพูดไม่เข้าหูทำปัดขาย เดลิเมลออกมาแฉว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ชิคยัสซิม เพราะฝ่ายแรกไม่พอใจคำพูดของกลุ่มทุนกาตาร์ ชีคยัสซิมพยายามอย่างหนักในการเข้ามาซื้อกิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีการเจรจามานานหลายเดือนแต่ท่าทีที่เกิดขึ้นกลับไม่มีความคืบหน้าเพราะตระกูลเกลเซอร์ไม่ยอมรับข้อเสนอ ในรายงานเผยต่อไปว่ากลุ่มทุนกาตาร์พร้อมทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อกิจการปีศาจแดงรวมถึงเตรียมจัดการเคลียร์หนี้สินทั้งหมดที่มีพร้อมแผนงานการพัฒนาด้านต่างๆควบคู่ไปด้วย กระนั้นเดลิเมลเผยว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ส่งผลให้ตระกูลเกลเซอร์ปฏิเสธเพราะคำพูดจากทางตัวแทนชีคยัสซิมที่ระบุทีมงานท่านชีคต้องการซื้อกิจการแมนเต็ดเพื่อพาทีมกลับไปสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีต เรื่องดังกล่าวทำให้เกลเซอร์ควันออกหูเพราะเหมือนเป็นการดูหมิ่นการทำงานที่ผ่านมาของตนเองส่งผลให้การเจรจาไม่คืบหน้า โดยช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าชีคยัสซิมถอนตัวจากการเจรจาและมอบข้อเสนอซื้อกิจการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วและตอนนี้เหลือแค่เซอร์จิมและคลิฟที่กำลังหารือขอซื้อหุ้นจำนวน 25% เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้แฟนบอลจำนวนมากไม่พอใจท่าทีตระกูลเกลเซอร์ที่ไม่ยอมขายสโมสรแบบ 100% ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาระบุพร้อมปล่อยมือจากปีศาจแดงตามคำเรียกร้องของกลุ่มกองเชียร์ หลายคนมองว่าการขายหุ้นจำนวน 25% ไม่ใช่ทางออกของปัญหาเพราะสิ่งที่จะทำให้ทีมกลับมาพัฒนาอย่างที่ควรจะเป็นก็คือการเปลี่ยนมือเจ้าของแบบเบ็ดเสร็จ 4 ข้อสุดว้าวชีคยัสซิมยันทำแน่ถ้าได้ครองแมนยูน่าเสียดายที่มันจบไปแล้ว แฟนผีเห็นแล้วเสียดายสุดแน่ฟาบริโซ โรมาโน่เยี่ยวข่าวดังเปิดข้อเสนอสุดเด็ด 4 ข้อของชีคยัสซิมแห่งกาตาร์ที่พร้อมทำทันทีหากได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเพราะท่านชีคแฟนผีได้ขอถอนตัวไปเรียบร้อยหลังจากการเจรจากับตระกูลเกลเซอร์ไม่คืบหน้า ข้อมูลจากโรมาโน่เผยว่าท่านชีคจากกาตาร์จัดแพ็กเกจลงทุนทั้งสิ้น 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐรวมเงินก้อน 6 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นข้อเสนอสุดท้ายเพื่อเทคโอเวอร์สโมสรรับช่วงต่อจากตระกูลเกลเซอร์ พร้อมกันนี้ยังมีแผนการเคลียร์บิลหนี้สินให้เป็นศูนย์ไร้หนี้ก้อนใหม่ในข้อเสนอควบคุมกิจการเต็ม 100% ไม่มีที่ยืนให้เกลเซอร์แฟมิลี่อีกต่อไปโดยโรมาโน่ระบุเพิ่มเลยว่าชีคยัสซิมเป็นนักลงทุนเจ้าเดียวเท่านั้นที่ยื่น bid ซื้อสโมสรแบบเบ็ดเสร็จ 100% ไม่ได้มีการซื้อหุ้นแค่ส่วนน้อย ในแผนการลงทุนนั้นเงินจำนวน 1.5 พันล้านเหรียญสหรัฐจะได้รับการอนุมัติทันทีหลังจากเทคโอเวอร์เพื่อระดมทุนกับกิจกรรมหลักๆเพื่อสโมสรดังนี้ แผนการบูรณะสนามใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆในศูนย์ฝึกซ้อมสำหรับทีมชุดแรก โครงการฟื้นฟูภูมิทัศน์ใหม่ร่วมกับสภาเมืองและชุมชนท้องถิ่น การเซ็นสัญญานักเตะใหม่ในตลาดซื้อขายปี 2024 เห็นแบบนี้แล้วเหล่าเรดอาร์มี่เสียดายบ้างไหมที่ชีคยัสซิมล้มเลิกแผนการหันไปลงทุนกับสโมสรอื่น ในขณะที่บอร์ดบริหารสโมสรเบนเข็มหาข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟขอซื้อหุ้น 25% โดยที่ตระกูลเกลเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิม กรีนวูดเนื้อหอมใหญ่เซบีย่าจ้องคว้าเสริมคมหลังหมดสัญญายืมตัวเมสันกรีนวูดหัวหอกเด็กปั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื้อหอมฟุ้งแล้วในตลาดนักเตะเมื่อล่าสุดมีเซบีย่าที่พร้อมเข้าคิวเจรจาคว้านักเตะไปเสริมแนวรุกหากว่าปีศาจแดงไม่สนใจจะรับนักเตะกลับไปใช้งานเมื่อหมดสัญญายืมตัวกับเคตาเฟ่แล้ว โดยปัญหาคดีความทางเพศทำให้กรีนวูดหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดโดยแม้ว่าศาลจะตัดสินพ้นผิดก็ยังไม่ได้ไฟเขียวจากทีมปีศาจแดงให้กลับไปลงสนามแต่กระนั้นก็ไม่ได้มีการฉีกสัญญาจ่ายค่าชดเชยให้กระทั่งถูกส่งยืมตัวมายังเคตาเฟ่อย่างเซอร์ไพรส์ในวันปิดตลาด 1 กันยายน หัวหอกวัย 21 ลงประเดิมสนามลาลิก้าเป็นตัวสำรอง 10 กว่านาทีท้ายในเกมชนะโอซาซูน่า 3-2 จากนั้นจึงได้โอกาสลงตัวจริงหนแรกเกมบุกเยือนแอตเลติกบิลเบาและทำ1แอสซิสต์ในผลเสมอ 2-2 จนถึงตอนนี้กรีนวูดลงสนามให้เกตาเฟ่ 5 นัดและยิงประตูแรกแล้วด้วยในเกมเสมอเซลตาบิโก้ 2-2 ก่อนพักเบรกทีมชาติ เดอะมิเรอร์ระบุว่าด้วยผลงานที่ดีของแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษทำให้เซบีย่าเล็งเป้าเสริมทัพแนวรุกมาอย่างกรีนวูดแม้จะต้องรอให้สัญญายืมตัวกับเคตาเฟ่หมดอายุลงก่อนก็ตาม กรีนวูดยังเหลือสัญญากับแมนเต็ดถึงปี 2025 แต่ก็เชื่อว่าทีมปีศาจแดงพร้อมขายออกในราคาไม่สูงนักเมื่อพวกเขาดูไม่กล้าจะเปิดโอกาสให้นักเตะได้กลับสู่ทีมหลังมีกระแสต่อต้านค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมา สลาตันรับเคยถูกเตือนเรื่องย้ายค้าแข้งแมนยูไนเต็ดสลาตันอิบราฮิโมวิชออกมายอมรับว่าเขาได้รับคำเตือนจากนักเตะถึง 5 คนเกี่ยวกับเรื่องการย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 อดีตกองหน้าทีมชาติสวีเดนถือเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มให้กับปีศาจแดงได้ดีคนหนึ่งโดยทำได้ 29 ประตูจากการลงสนาม 53 นัดในทุกรายการก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับ LA Galaxy ในปี 2018 อย่างไรก็ตามสลาตันได้ออกมาเปิดเผยว่าเคยมีนักเตะถึง 5 คนที่เตือนไม่ให้เขาย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเป็นทีมที่มีความคาดหวังสูงมาก ตอนอายุ 35 มีความเป็นไปได้ที่โชเซ่ มูรินโญ่จะเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนที่ผมอายุ 35 ผมถามผู้เล่นหลายรายว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกในวัยนี้ ผมคุยกับนักเตะ 5 คนและทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าผมย้ายไปที่นั่นและเล่นได้ห่วยแตกแฟนบอลจะลืมทุกอย่างที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจผมจะไปที่นั่น มันเป็นสถานการณ์ของผม คนอื่นอาจจะระมัดระวังตัว แต่ผมชอบเล่นกับไฟ นี่คือสถานการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง ตอนผมอยู่ที่นั่นสื่ออังกฤษพากันโจมตีผมในช่วง 2 เดือนแรก แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่ข้างเดียวกับผม ซลาตันกล่าวติดตลก เวนรูนี่นายใหญ่ป้ายแดงของเบอร์มิงแฮมเผยว่า ตนเองปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียเพื่อกลับมาคุมทีมในบ้านเกิด อดีตกองหน้าคนดังแยกทางกับ DC United ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก่อนจะกลับมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลูกโลกได้สัญญา 3 ปี ที่ปัจจุบันอยู่ในแชมเปี้ยนชิพหรือลีกรองของอังกฤษ ลูนี่เผยว่าปฏิเสธโอกาสที่ไปคุมทีมในซาอุดิอาระเบีย โดยกล่าวว่าผมรู้สึกว่าเส้นทางการพัฒนาของผมแตกต่างออกไป นั่นไม่ใช่การดูหมิ่นผู้จัดการทีมคนใดก็ตาม ที่ไปคุมทีมที่นั่น ปัจจุบันมีผู้จัดการทีมดังๆหลายคนไปคุมทีมในซาอุดิอาระเบีย ทั้งสตีเวนเจอราร์ด นูโน เอสปริโตซานโต และสลาเวนบิลิช หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ